ครับ สวัสดีครับ อันนี้เรามาพูดถึงการทำพันธุ์ข้าวกขแปดสิบห้านะครับ ช่วงฤดูหน้าแล้งนี้ก็จะทำยากและต้องใช้ฝีมือนะครับ เดี๋ยวนะครับ เราจะว่าเรื่องการปลูกข้าวแบบแอโรบิก ครับ ผลผลิตสูง ปลอดภัยไร้สารเคมี เป็นวิธีการปลูกข้าวแบบใหม่ที่เน้นการให้ระบบนิเวศในนาข้าวให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งนอกจากจะช่วยลดต้นทุนการผลิตแล้ว ยังช่วยให้ผลผลิตที่มีคุณภาพดี ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับ และไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ หลักการของการปลูกข้าวแบบแอโรบิก อาศัยหลักการที่ว่าดินที่มีออกซิเจนสูง จะช่วยส่งเสริมให้จุลินทรีย์ในดินเจริญเติบโตได้ดี ซึ่งจุลินทรีย์เหล่านี้นะครับ จะทำหน้าที่ช่วยย่อยสลายซากพืชซาก สัตว์ในดินเป็นไส้เดือนพวก สิ่งชีวิตที่มีประโยชน์ต่อนาข้าวของเรานะครับ ส่งผลให้มีความอุดมสมบูรณ์ของพืชเจริญเติบโตได้ดีและสามารถ ต้านทานโรคและแมลงได้ดีนะครับ วิธีการปลูกข้าวแบบแอโรบิกมีขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง การเตรียมดิน ก่อนปลูกข้าวจะต้องเตรียมดินให้พร้อมโดย ทำการไถพรวนนะครับ ดินให้ลึกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ซมนะครับ จากนั้น หว่านปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดลงไปในดินเพื่อเสริม อินทรีย์วัตถุนะครับ และแร่ธาตุลงไปในดิน ครับ เราก็จะเริ่มด้วยอย่างแปลงนี้เราทำหว่านนะครับ แบบนาหว่านน้ำตมนะครับนำเมล็ดข้าวมาหว่านลงในแปลงนาโดยหว่านให้กระจาย ทั่วแปลงลึกประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะครับ สาม การบำรุงรักษาในช่วงที่ข้าวกำลังเจริญเติบโตจะต้องหมั่นดูแลนะครับ นาข้าวโดยทำการกำจัดวัชพืชใส่ปุ๋ยอินทรีย์และรดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ รักษาดับน้ำให้ไปได้หนึ่งเดือนนะครับ ประมาณ สามสิบห้า วันนะครับ สี่ ก็ได้ระยะการเก็บเกี่ยวหลังจากผ่านเหตุการณ์ดูแลขั้นตอนต่างๆ ก็จะอยู่ราว หนึ่งร้อยสิบ วัน หนึ่งร้อยสิบห้า วัน เมื่อข้าวแก่เต็มที่ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ ข้อดีของการปลูกข้าวแบบแอโรบิกนะครับ ช่วยลดต้นทุนการผลิตนะครับ การปลูกแบบแอโรบิกไม่จำเป็นต้องใช้สารฆ่าแมลงใดๆที่ ทั้งสิ้นนะครับ จึงช่วยลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมาก ครับ สอง ให้ผลผลิตสูงนะครับ ข้าวที่ปลูกแบบแอโรบิกจะส่งให้ผลผลิตที่สูงและ มีคุณภาพ ดีเนื่องจากได้รับอาหารอย่างเต็มที่ นะครับ อีกหน่อยนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ การปลูกข้าวแบบแอโรบิกจะช่วยลดการใช้สารเคมีในภาคการเกษตร ส่งผลให้ต้นทุนของเรามันต่ำลงนะครับ สรุปนะครับ การปลูกข้าวแบบแอโรบิกเป็นวิธีการปลูกข้าวที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัยต่อผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมทางการเกษตรนะครับ อันนี้ก็แปลงของผมเองนะครับ จากหน้างานจริงเนื้อที่เพาะปลูก สามจุดห้า ไร่ ตอนนี้ก็มีปัญหาข้าวเหลืองนะครับ เราก็จะทำการควบคุมเชื้อราโดยการปล่อยให้แห้งนะครับ ประมาณพอประมาณให้ดินแตกระแหงหน้าขาวนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะสูบน้ำใส่ และก็ใส่ปุ๋ยยูเรียประมาณไร่ละ สิบ กิโลกรัมนะครับกขแปดสิบห้าก็เป็นอย่างนี้นะครับ มันจะอ่อนแอเรื่องทางด้านเชื้อรา แล้วก็ช่วงนี้มีอากาศหรือลมเย็นพัดผ่านบ้าง ก็ทำให้มีใบมีใบบ้าง ต้นเหลือง ตอนนี้ระยะข้าวของเราก็อยู่ที่ สี่สิบ วันแล้วนะครับ